นี่ เอานี่มาอวด ให้ทายว่าคืออะไร <laughs> แพมแพม <laughs> นะคะ อันนี้เรียกว่า อันนี้นำเข้ามาเหมือนกันนะคะ ทานเองอยู่ อันนี้เรียกว่า CDL ready to use หรือว่าทานได้เลยนะคะ จริงๆต้องบอกว่า ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ คุณต้องใช้ การพิจารณาด้วยการค้นหาข้อมูลแล้วก็พิจารณาให้ดีๆนะคะอันนี้ในต่างประเทศก็คือสั่งมาจากเยอรมันนะคะ ตัวนี้ก็คือครูจะใช้ 2 หยดนะคะนี่เอามาจากตู้เย็นเลยกำลังเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ2หยดหยดลงในน้ำประมาณ 1 ลิตร เรียกว่าเป็นอะไรที่เจือจางมากนะคะ แล้วก็เขาก็มีฤทธิ์ในเรื่องของการฆ่าเชื้อจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะใส่ในพวกงานที่เป็นระบบท่อน้ำนะคะ ซึ่งใช้ในการฆ่าเชื้อ แล้วก็มันจะมีมาตรฐาน EN Standard กับ ISO Standard อยู่ 2 รายการครูจำหมายเลขไม่ได้แล้วนะคะเขาก็ผ่านตรงนั้นในเรื่องของประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าครูก็อยู่ในวงการของการเป็นผู้ตรวจสอบในเรื่องของ Standard หรือมาตรฐานอ่ะกลับมาที่ตรงนี้อีกทีค่ะ CDL นะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวกำลังทำในเรื่องของราคาหรืออะไรอยู่ หรือว่าคุณไปที่บ้านฟ้าแล้วก็เข้าไป add ไลน์ Official นะคะ แล้วทักถามไปที่นั่นได้นะ